ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 1223 ที่มาของเงิน ลิ่นฉังเฟิงเลิกคิ้วมองลิ่นฉังอวินด้วยความตกใจเนิ่นนานก่อนจะหัวเราะออกมาเอ่ยหากเจ้าเอาความพยายามต่อเส้นทางดำมืดเหล่านี้ไปใช้ในเรื่องที่ถูกต้องวันนี้คงไม่ต้องตกมาอยู่ในจุดนี้แล้วน้องชายพี่ชายจะสอนเจ้าอย่างวาจานั้นน่ากลัวแต่คนที่เอ่ยออกมากลับไม่มีสิ่งใดให้ต้องหวาดกลัว ผู้ตรวจการไม่รู้เป็นรู้ตายพวกนั้นทูลต่อฝ่าบาทร้องเรียนคนชั่วเป็นเกียรติกับพวกเขา เจ้าคิดว่าหากพวกเขาร้องเรียนข้าแล้วจะได้สิ่งใดอีกอย่างสิ่งเหล่านั้นที่เจ้าเอ่ยจะมีผลในกรณีที่ข้าอยากเป็นขุนนางบังเอิญข้าดูจะไม่ใช่คนหลงไหลในข้าราชการนี้นักอยู่ในราชสำนักทำงานแทนเว่ยจวินมั่วเหนื่อยแทบตายมิสู้ชีวิตที่เป็นอิสระท่องไปทั่วยุทธภพ ลิ่นฉังอวินเผยสีหน้าเหยียดหยามเห็นได้ชัดว่าไม่เชื่อคำของเขาบุรุษบนโลกใบนี้ไม่มีใครไม่รักเงินไม่รักอำนาจมิเช่นนั้นใหญ่ลิ่นฉังเฟิงจะต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อชูอ๋องนานหลายปีเพียงนั้นไม่ใช่เพราว่าวันนี้จะได้เหยียบพวกเขาให้จมเท้าหรือลิ่นฉังอวินไม่คิดว่าสิ่งที่ตนเลือกในยามนี้เป็นทางที่ผิดทำสิ่งใดต่างก็อันตรายหากหลายปีก่อนลิ่นฉังเฟิงตายในสงครามก็คงไม่มีวันนี้มิใช่หรือ อีกฝ่ายเพียงโชคดีกว่าเขาเท่านั้น ลิ่นฉังเฟิงสีหน้าทะมึนอย่างเอือมระอาหันกลับไปมองเจียนชิวหยางเอ่ยที่นี่ให้เป็นหน้าที่ของพวกเจ้าเหลือรอดไว้สักคนก็พอ ข้าไปก่อนหลักกรมคลังยังมีธุระอีก เจียนชิวหยางพยักหน้ายิ้มเอ่ยวางใจเถิดพระชายามีอันใดอยากถามลิ่นฉังอวิน ก็เหลือเขาเอาไว้เถิด ฟังคำของเจียนชิวหยางจบลิ่นฉังเฟิงจึงหมุนตัวเดินออกจากเรือนโดยไม่สนใจเลยแม้เพียงนิด เจ้าลิ่นฮั่นตะโกนเสียงดังหากแม้แต่ลิ่นฉังเฟิงยังไม่อาจข่มขู่ได้เจียนชิวหยางและซิงเว่ยที่เหลืออยู่ก็ยิ่งไม่อาจข่มขู่ได้แล้วเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ค่ะลิ่นฮั่นอดไม่ได้ก้าวเดินขึ้นมาด้านหน้าแสงสีเงินสว่างวุบขึ้นมาลิ่นฮั่นรู้สึกเพียงว่าข้อมือข้องที่ถือกริชนั้นมีความเจ็บปวดขึ้นมามือคลายออกกริชพลันร่วงลงบนพื้น ฮั่นเอ๋อลิ่นฉังอวินได้สติก่อนอยากพุ่งเข้าหาทว่าถูกซิงเว่ยชิงตวัดกระบี่ออกไปก่อนจำต้องก้าวถอยหลบกระบี่ก่อนเพียงชั่วขณะซิงเว่ยก็มาถึงหน้าประตูแล้วมือข้างหนึ่งจับนายท่านลิ่นอีกข้างโยนลิ่นฮั่นเข้าไปในเรือนทันใดนั้นอาวุธ 4-5 ชิ้นพลันจ่อมายังลำคอของลิ่นฮั่น ลิ่นฉังเฟิงหันกลับไปเห็นภาพนั้น กวาดตามองลิ่นฮูหยินและลิ่นฉางอานที่กำลังตกตะลึงรวมไปถึงลิ่นฉางอวินที่มีใบหน้าสิ้นหวังเอ่ยเสียงเย็นเอาตัวไปให้หมด ได้ยินว่าลิ่นฉังเฟิงจับตัวคนตระกูลลิ่นกลับมายังกองปัญจทิศทั้งหมดหนานกงมั่วก็ตกใจไม่น้อยอย่างไรตระกูลลิ่นก็เป็นตระกูลใหญ่อำนาจเบื้องล่างก็ไม่ได้อ่อนแอหากปกติจับตัวพวกเขามาโดยไม่มีหลักฐานอาศัยเพียงการคาดเดาเกรงว่าคงวุ่นวายแล้วเพียงแต่เวลานี้นั้นไม่ปกติเป็นอย่างยิ่งอาศัยตระกูลลิ่นที่จู่ๆมียอดฝีมือโผล่มามากมายอีกทั้งยังคิดปองร้ายลิ่นฉังเฟิงเพียงพอที่จะจับตัวพวกเขามาแล้ว เมื่อครุ่นคิดดูแล้วหนานกงมั่วจึงออกคำสั่งให้จือสวี่และพี่ใหญ่ไปไต่สวนเถิดแต่ข้าคิดว่าบางทีลิ่นฉังอวินก็คงรู้ไม่มาก ชวีเหลียนซิงขมวดคิ้วเอ่ยตระกูลลิ่นเข้ามาร่วมในเรื่องนี้คงมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลจู อีกทั้งฝั่งเจิ้งอ๋องนั้นพระชายา หนานกงมั่วขมวดคิ้วส่ายศีรษะพลางเอ่ยเซียวเชี่ยนเหวยไม่มีความกล้าเพียงนั้น ส่วนจูชูอวีต่อให้มีความกล้าก็ไม่มีกำลังยิ่งไปกว่านั้นต่อให้แผนการลอบสังหารตระกูลจูที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็อาจถูกผลักออกมาเป็นแพะรับบาปจูชูอวีไม่ได้โง่เพียงนั้น ส่วนตระกูลจูให้คนจับตาเอาไว้ก่อนอย่างไรต้องให้ผ่านวันพรุ่งนี้ไปก่อนค่อยว่ากัน เช่นนั้นตอนนี้ หนานกงมั่วถอนหายใจความจริงตอนนี้ทำอันใดก็ไร้ประโยชน์ต่อให้จับคนที่อยู่เบื้องหลังได้ก็ไม่มีประโยชน์อีกฝ่ายคงเตรียมการเช่นนี้มาแต่แรกแล้วต่อให้ตอนนี้เราสังหารเขาขอเพียงเงิน1 ล้านตำลึงทองนั่นยังอยู่ที่หนานเย่การลอบสังหารก็ไม่มีวันหยุดลง ใครกันที่ชิงชังฝ่าบาทและท่านอ๋องเพียงนี้ชวีเหลียนซิงเอ่ยขึ้นอย่างอดไม่ได้ หนานกงมั่วยิ้มเจือนคนเช่นนี้นั้นมีมากเพียงแต่คนที่สามารถควักเงินมากมายเพียงนี้ได้นั้นมีไม่มาก รีบไปกรมคลังเรียกลิ่นฉังเฟิงไปตรวจสอบบัญชีกรมคลัง สีหน้าชวีเหลียนซิงพลันเปลี่ยนพระชายาหมายถึงเป็นคนของคลังหลวงพวกเขามีความกล้าเพียงนี้เลยหรือเพคะ หนานกงมั่วเอ่ยเงิน1 ล้านตำลึงทองเลยนะต่อให้เป็นจวนชูอ๋องในยามนี้ยังไม่อาจควักเงินจำนวนนี้ออกมาได้ เกรงว่ากงวิเฉินเองก็คงไม่มีบนโลกใบนี้มีเพียง2ที่ที่ควักเงินจำนวนนี้ออกมาได้1คือคลังหลวง2คือคลังส่วนพระองค์ของฝ่าบาทไม่สิ ตอนนี้เกรงว่าคลังส่วนพระองค์ก็คงไม่มีเงินมากมายเพียงนี้ แต่ว่าใครกันที่มีความกล้า นำเงิน1 ล้านตำลึงทองออกมาจากคลังหลวงกันเล่าเพคะชวีเหลียนซิงเอ่ยด้วยความสงสัยกรมคลังแม้จะมีเจ้ากรมแต่ยังมีคุณชายฉังเฟิงเกรงว่าคงไม่ง่ายเพียงนั้นหรือไม่เพคะ อีกทั้งไหนบอกว่าคลังหลวงจนนักมิใช่หรือ เช่นนั้นก็ตรวจสอบช่วงก่อนที่จินหลิงจะแตกหนานกงมั่วลุกขึ้นเรื่องนี้เจ้าไปจัดการก่อนเถิดข้าจะไปหาจวินมั่ว เพคะพระชายาชวีเหลียนซิงเอ่ยตอบรับหมุนตัวรีบเดินออกไปทันใด ห้องขังในกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองเงียบสงบทว่าไม่ได้มืดและชื้นเหมือนที่อื่นๆเพราะน้อยมากที่จะมีคนถูกจับมาขังไว้ที่แห่งนี้ อย่างไรในเมืองจินหลิงยังมีหยาเหมินเขตอิ่งเทียนที่คอยจัดการเรื่องเล็กเรื่องน้อยในเมืองหากเป็นคดีสำคัญจริงๆก็ส่งต่อไปที่คุกกรมอาญาหรือศาลต้าหลี่ไม่มีเรื่องของกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองเลยจริงๆห้องขังที่สะอาดยามนี้กลับเต็มไปด้วยผู้คนมากมายสี่แม่ลูกตระกูลลิ่นถูกมัดยืนอยู่กลางห้องขังหนานกงชวีฉินจือสวีลิ่นฉังเฟิงเจียนชิวหยางนั่งอยู่ด้านข้างฉินจือสวีมองคนรอบข้างไม่กี่คนยิ้มพลางเอ่ยทุกท่าน เจียนชิวหยางยิ้มพลางเอ่ยตอบเรื่องนี้คงเป็นใต้เท้าฉินที่เชี่ยวชาญ เชิญใต้เท้าฉินเถิด ฉินจือสวีจนคำพูดเขาเป็นคุณชายตระกูลขุนนางไหนเลยจะถนัดเรื่องไต่สวนเล่าคนที่เชี่ยวชาญจริงๆคงเป็นมือสังหารทั้งสองต่างหาก รายงานท่านแม่ทัพผู้ดูแลชวีจากจวนชูอ๋องมาขอพบขอรับด้านนอกทหารคนหนึ่งเข้ามารายงานหนานกงชวีขมวดคิ้วพยักหน้าแล้วเอ่ยเชิญ ไม่นานชวีเหลียนซิงจึงถูกเชิญเข้ามาชวีเหลียนซิงยิ้มทักทายทุกคนก่อนจะส่งม้วนกระดาษในมือให้กับฉินจือสวีจากนั้นเอ่ยกับลิ่นฉังเฟิงคุณชายฉังเฟิงพระชายาเชิญท่านกลับกรมคลังเจ้ากะ ลิ่นฉังเฟิงชะงักไหวไหล่ด้วยรอยยิ้มเอ่ยได้ดูเหมือนคุณชายข้าจะไม่ได้ชมละครแล้วพวกเจ้าค่อยๆไต่สวนไปเถิด ลิ่นฉังเฟิงลุกขึ้นยืนเดินออกไปกับชวีเหลียนซิงฉินจือชวีคลี่ม้วนกระดาษในมือออกจากนั้นส่งไปให้หนานกงชวีและเจียนชิวหยางที่อยู่ด้านข้างดูแม่ลูกตระกูลลิ่นทั้งสี่ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเริ่มมีสีหน้าไม่ไว้วางใจไม่รู้ว่าสิ่งที่รอพวกเขาอยู่คืออันใด ตรวจบัญชีหรือลิ่นฉังเฟิงและชวีเหลียนซิงเดินตามหลังกันมุ่งหน้าออกไปไม่มั่นใจในหูของตนเองเวลานี้พระชายาชูอ๋องจะให้ข้าไปตรวจสอบบัญชีกรมคลังหรือ ชวีเหลียนซิงเอ่ย พระชายาสงสัยว่าเงิน1 ล้านตำลึงทองจะถูกเอาออกไปจากกรมคลังเจ้ากะต่อให้ไม่ใช่ทั้งหมดอย่างน้อยก็คงเป็นส่วนใหญ่ลิ่นฉังเฟิงลูบปลายคางครุ่นคิดพยักหน้าเอ่ยก็จริง เงิน1 ล้านตำลึงทองไม่ใช่จำนวนน้อยๆนอกจากคลังหลวงแล้วเหมือนจะไม่มีที่ใดมีเงินมากมายเพียงนี้อีกแล้วเพียงแต่ตรวจสอบตอนนี้มีประโยชน์หรือ ชวีเหลียนซิงเอ่ยพระชายาเอ่ยว่าขอโดยเร็วที่สุดฝั่งฝ่าบาทพระชายาและท่านอ๋องมีแผนไม่ต้องกังวลสืบเรื่องนี้เพื่อหาผู้บงการอยู่เบื้องหลังเท่านั้นเจ้ากะ ลิ่นฉังเฟิงพยักหน้าช่างเถิดแม่นางมั่วเอ่ยอย่างไรก็ทำอย่างนั้น ขณะกำลังจะก้าวออกประตูด้านหลังพลันมีเสียงอ่อนแอดว่าตึงเครียดของนายท่านลิ่นฉังเฟิง ลิ่นฉังเฟิงกุมขมับหมุนตัวกลับไปมองนายท่านลิ่นที่กำลังเร่งฝีเท้าเข้ามาด้านหลังของเขายังมีทหารของกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองสองนายนายท่านลิ่นมีสถานะพิเศษและตัวเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อีกทั้งร่างกายของเขาเองก็ไม่ดีไม่ได้ถูกปฏิบัติอย่างลิ่นฉังหวินแม่หลักลูกเหล่ากู่นั้นเพียงถูกกักบริเวณอยู่ในกองปัญจทิศคุ้มกันเมือง ไม่สามารถก้าวเท้าออกจากประตูเดินไปไหนล้วนมีคนติดตาม นายท่านลิ่นพุ่งเข้ามาคว้าลิ่นฉังเฟิงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงร้อนรนฉังอวินพวกเขาเป็นอันใดกันแน่ฉังเฟิงพวกเขาเป็นพี่น้องของเจ้านะ ลิ่นฉังเฟิงดึงมือนายท่านลิ่นออกเอ่ยเสียงเรียบยามนี้นึกขึ้นได้แล้วหรือว่าพวกเขาเป็นพี่น้องของข้าหือมารดาของข้ามิได้มีวาสนาให้กำเนิดน้องชายน้องสาวที่แสนฉลาดให้กับข้า นายท่านลิ่นเอ่ยเจ้าเห็นคนตายแล้วจะไม่ช่วยหรือ ลิ่นฉังเฟิงหัวเราะขึ้นมาเลิกคิ้วพลางเอ่ยดูเหมือนท่านจะรู้ว่าพวกเขาทำอันใดหากเพียงมีจอมยุทธมากมายและไม่ประสงค์ดีต่อลิ่นฉังเฟิงละก็อย่างไรก็ยังไม่สำเร็จด้วยฐานะของตระกูลลิ่นคงไม่ถึงขั้นว่าตายหรือไม่ตายนายท่านลิ่นรีบหุบปากไม่เอ่ยสิ่งใดอีก ลิ่นฉังเฟิงมองเขาเอ่ยเสียงเรียบหากท่านยังอยากให้พวกเขามีชีวิต ทางที่ดีรีบบอกพวกเขาให้สารภาพออกมาให้หมด ข้าดูถูกลิ่นฉังอวินเสียแล้วแม้แต่ลอบสังหารเขายังกล้าทำอาศัยสมองของเขานั้นไม่กลัวหรือว่าจะถูกผลักให้ไปตายหรืออีกทั้งข้าไม่สนใจชีวิตของพวกเขา เป็นไปไม่ได้นายท่านลิ่นเอ่ยขัดฉังอวินอาจจะเกี่ยวข้องกับตระกูลจูและเจิ้งอ๋อง แต่ลอบสังหารหรือ เขาไม่มีทางทำอย่างแน่นอน ระหว่างที่เอ่ยแผ่นหลังของนายท่านลิ่นก็ชื้นไปด้วยเหงื่อที่ทะลักออกมาลอบสังหารหรือยามนี้ตระกูลขุนนางอื่นๆต่างเฝ้าระมัดระวังรักษาความสงบทั้งไม่อยากออกห่างเหล่าชินอาองค์ทั้งไม่กล้าเข้าไปยุ่งกับการชิงบัลลังก์ให้ฝ่าบาทต้องโกรธเกรี้ยวลิ่นฉางอวินมีความกล้ามาจากไหนถึงเข้าไปร่วมในการลอบสังหารแล้วยิ่งไปกว่านั้นเจิ้งอ๋องจะลอบปรงพระชนบิดาของตนเองได้เยี่ยงไร นายท่านลิ่นเองก็เคยเจอเจิ้งอ๋องอยู่หลายครั้งแม้จะมีความทะเยอทะยานและเจ้าแผนการแต่นายท่านลิ่นคิดว่าเจิ้งอ๋องยังไม่มีความกล้านี้ ลิ่นฉังเฟิงไม่สนใจใครจะรู้เล่าข้ายังมีธุระคงไม่ได้อยู่คุยกับท่านแล้ว ฉังเฟิงเห็นลิ่นฉังเฟิงกำลังจะเดินหนีไป นายท่านลิ่นจึงรีบเอ่ยเรียบลิ่นฉังเฟิงขมวดคิ้วท่านมีเวลามาโอ้เออยู่กับข้ามิสู้ไปเกลี้ยกล่อมภรรยาและลูกของท่าน อย่าหาว่าข้าไม่เตือนท่านงานพระบรมราชสมภพในวันพรุ่งนี้หากเกิดเรื่องอันใดขึ้น อาศัยเพียงจอมยุทธจวนตระกูลลิ่นพวกนั้นตระกูลลิ่นคงไม่อาจรอดพ้นไปได้ ส่วนผู้สืบทอดตระกูลลิ่นลิ่นฉังอวินต้องการก็เก็บไว้เถิดไม่มีใครแย่งเขาอย่างแน่นอน เอ่ยจบ ลิ่นฉังเฟิงแก่มือนายท่านลิ่นที่จับชายเสื้อของเขาเอาไว้สาวเท้าเดินออกหนีไป ชวีเหลียนซิงมองนายท่านลิ่นที่สีหน้าสับสนวุ่นวายเอ่ยเตือนหนึ่งประโยคนายท่านลิ่นคุณชายฉังเฟิงเอ่ยไม่ผิด ตอนนี้เขาเองก็มีธุระสำคัญไม่อาจเสียเวลาได้ขอนายท่านลิ่นดูแลตนเองเถิดเจ้ากะเอ่ยจบชวีเหลียนซิงจึงหมุนตัวเดินตามลิ่นฉังเฟิงไปทหารที่เฝ้าอยู่ด้านหลังนายท่านลิ่นแน่นอนว่าไม่ยอมให้เขาตามไป นายท่านลิ่นก้าวออกไปสองก้าวนายทหารกำลังจะเข้ามาขวางทว่าเขากลับหยุดด้วยตนเองก้มหน้าครุ่นคิดอยู่นานก่อนจะถอนหายใจยาวเอ่ยข้าจะขอพบแม่ทัพหนานกง เว่ยจวินมั่วพาเซียวเชียนจะย่องสามพี่น้องเดินออกมากับคณะทูตออกมาจากประตูวังทุกคนเอ่ยลาและแยกย้ายกันที่หน้าประตูวังด้วยรอยยิ้มหลังจากคณะทูตคันวเรียบร้อยต่างก็แยกย้ายกลับไปยังเรือนรับรองของตนผ่านการพูดคุยหารือตลอดหลายวันมานี้สิ่งที่ควรหารือวันนี้ก็ได้หารือจบสิ้นแล้วทุกคนเพียงรอเข้าร่วมงานเลี้ยงฉลองวันพระบรมราชสมภพของฮ่องเต้ไทชูในวันพรุ่งนี้จากนั้นก็สามารถเดินทางกลับแคว้นได้แล้ว แน่นอนว่าผลของการเจรจาหารือนั้นมีทั้งดีและไม่ดี สิ่งนี้เพียงมองจากสีหน้าของคณะทูตก็สามารถดูออกได้หลายส่วน ส่วนฝั่งต้าเซี่ยโดยรวมแล้วถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ เซียวเชียนจะย่องยกมือขึ้นบิดลำคอของตนเองไปมาถอนหายใจแล้วจึงเอ่ยในที่สุดก็จบสิ้นแล้วหลายวันมานี้ข้าแทบเป็นบ้าอยู่แล้วให้เขาไปเจรจากับคนเหล่านั้นด้วยท่าทีสุภาพมิสู้ให้เขาไปจับดาบต่อสู้จะสบายเสียกว่าแต่ฮ่องเต้ไทชูไม่มีความสนใจต่อขุนนางฝ่ายบุญทั้งหลายที่เอาแต่เอ่ยถึงจารีตและจริยธรรมออกคำสั่งให้พวกเขาพี่น้องจำต้องต่อสู้ด้วยตนเองห้ามให้ต่างชาติเอาเปรียบต้าเซี่ยได้เซียวเชียนจะย่องรู้สึกว่าในหัวของเขาตอนนี้ยังคงมีเสียงสะท้อนของห้องโถงเมื่อครู่ที่ดังราวกับเป็ดถกเถียงกันจอแจก้องอยู่ในหัว เซียวเชียนชื่อเองก็เผยสีหน้าผ่อนคลายออกมาเอ่ยด้วยรอยยิ้มใช่โชคดีที่มีพี่ใหญ่อยู่เดิมทีคิดว่าองค์ชายหนานเย่ผู้นั้นเป็นเพียงคนร่างใหญ่ที่ไร้สมองไม่คิดว่าจะยุ่งยากเพียงนี้ความจริงตัวองค์ชายหนานเย่เองไม่ได้มีความยุ่งยากเพียงนั้นเพียงแต่ขีดจำกัดที่เขาขีดเอาไว้ไม่ยอมอ่อนข้อง่ายๆจนทำให้อยากต่อยเขาสักหมัดเห็นได้ชัดว่าถูกฮ่องเต้หนานเย่กำชับมาก่อนจะมายังต้าเซี่ยสถานการณ์เช่นนี้ เว่ยจวินมั่วยังทำให้เขาคลายลงได้แม้จะไม่มากแต่ก็ไม่ง่าย หลายวันมานี้เซียวเชียนชื่อราวกับรู้ถึงข้อดีของการเป็นพี่รองแล้วนับตั้งแต่มีเว่ยจวินมั่วพี่ใหญ่ผู้นี้เสด็จพ่อไม่ได้เอาแต่ติเขาโน่นนี่ไม่ได้ดั่งใจแล้วและน้อยครั้งจะมอบหมายงานที่เขาลำบากในการตัดสินใจแม้จะมีบ้างที่เขาทำได้ไม่ดีเสด็จพ่อก็ยังคอยแนะนำเขาอย่างใจเย็นไม่ใช่เอาแต่ใช้สายตาผิดหวังมองมายังเขาอย่างที่เคยทำมาตลอดตั้งงอแต่เขายังเด็กหากมีเรื่องยุ่งยากเป็นพิเศษแน่นอนว่าเสด็จพ่อจะนึกถึงพี่ใหญ่ไม่ใช่คนรองอย่างเขาเซียวเชียนชื่อไม่ใช่คนทะเยอทะยานความจริงแล้วตลอด10 ปีที่ผ่านมาเขาพยายามอย่างเต อมที่เพราะไม่ต้องการให้เสด็จพ่อต้องผิดหวังในความสามารถของตนยามนี้กลับผ่อนคลายลงไปมากหลังจากความกังวลเหล่านั้นได้ถูกปล่อยวางลงเขากลับรู้สึกมีอิสระขึ้นมาหลายส่วนทำตัวสง่างามและสุขุมยิ่งขึ้นดูมีความเป็นชินอ๋องเชื้อพระวงศ์ขึ้นมาแล้ว ใบหน้าของเว่ยจวินมั่วเองก็มีรอยยิ้มอย่างหาได้ยากพยักหน้าเบาๆหลายวันมานี้ลำบากพวกเจ้าแล้ว เซียวเชียนชื่อสายศีรษะเซียวเชียนจะย่งพยักหน้าติดต่อกันก็ใช่น่าสิ รองานฉลองพระบรมราชสมภพผ่านไป ข้าจะนอนหลับสัก3 วัน 3 คืน เซียวเชียนเหวยเอ่ยด้วยรอยยิ้มอย่าคิดสวยงามไปเลยหลังจากงานพระบรมราชสมภพยังมีการสอบขุนนางอีก การสอบขุนนางหรือเกี่ยวอันใดกับข้าข้าอ่านหนังสือยังไม่เยอะเท่าซิ่วไฉด้วยซ้ำเซียวเชียนจะย่งเอ่ยด้วยความมึนงงเซียวเชียนเหวยยิ้มเอ่ยจะว่าไปการสอบก็จะมาถึงในอีกไม่กี่วันแล้วเสด็จพ่อกลับยังไม่ประกาศเจ้าหน้าที่จัดการดูแลการคุมสอบเลยพี่ใหญ่รู้หรือไม่เสด็จพ่อจวินมั่วในรถม้าที่กำลังแล่นเข้ามาช้าๆไม่ไกลออกไปหนานกงมั่วยื่นศีรษะโผล่ออกมาจากรถม้าพวกเจ้าเสร็จธุระแล้วหรือข้ากำลังมีธุระต้องเข้าวังพอดีเลย ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่1224ยุ่งเหยิง พี่สะใภ้ใหญ่เสี่ยวเชี่ยนชื่อทั้งสามรีบก้าวขึ้นมาคารวะหนานกงมั่วลอยตัวลงมาอยู่ตรงหน้าทุกคนสายตาแฝงไปด้วยรอยยิ้มกวาดผ่านใบหน้าของเสี่ยวเชี่ยนเหวยทว่าไม่ได้แฝงไปด้วยความหมายอันใด แน่นอนว่าเสี่ยวเชียนเหวยเองก็ไม่สนใจเพียงตามเสี่ยวเชียนชื่อและเสี่ยวเชี่ยนจะย่งเข้าไปคารวะ ต่อให้ไม่ยอมรับเว่ยจวินมั่วพี่ใหญ่ผู้นี้และหนานกงมั่วพี่สะใภ้ใหญ่ผู้นี้ แต่เมื่ออยู่หน้าประตูวังอย่างไรก็ต้องปฏิบัติตามกฎ เซียวเชียนจะย่งประหลาดใจเล็กน้อยพี่สะใภ้ท่านจะเข้าวังอีกแล้วหรือวันนี้เข้าวังเป็นครั้งที่สองแล้ว เกิดเรื่องอันใดขึ้นหรือไม่หนานกงมั่วยิ้มเอ่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใด มีเบาะแสการลอบสังหารเมื่อวันเล็กน้อย ดังนั้นจึงจะเข้าไปทูลต่อเสด็จพ่อ อ้อเรื่องนี้เองหรือพี่สะใภ้อย่าได้เสียเวลาอยู่ที่นี่เลย รีบไปเถิดเซียวเชียนชื่อจับเซียวเชียนจะย่งเอาไว้ไม่ให้เขาเอ่ยมากความเอ่ยด้วยรอยยิ้มหนานกงมั่วพยักหน้าเอ่ยหลายวันมานี้พวกเจ้าเองก็ลำบากแล้วรีบกลับไปพักผ่อนเถิดพรุ่งนี้ยังต้องยุ่งอีก พะยะค่ะขอบพระทัยพี่สะใภ้ หนานกงมั่วยิ้มหันมาหาเว่ยจวินมั่วเอ่ยพวกเราเข้าไปกันเถิด เว่ยจวินมั่วพยักหน้าเบาๆไปกันเถิด ด้านนอกประตู มองทั้งสองเดินเคียงข้างกันไปแล้วก่อนที่เซียวเชียนชื่อสามพี่น้องจะหันมาเอ่ยลาและแยกย้ายกันไปตามทิศทางของจวนตนเองบ่าวรับใช้จวนเจิ้งอ๋องคนหนึ่งวิ่งเข้ามาหาอย่างเร่งรีบเอ่ยกระซิบเซียวเชียนเหวยเพียงไม่กี่ประโยค สีหน้าของเซียวเชียนเหวยพลันเข้มขึ้นมารีบเร่งเดินออกไป เซียวเชียนชื่อและเซียวเชียนจะย่งที่เดินอยู่ด้านหลังเห็นเช่นนั้นจึงหันมาสบตากันเซียวเชียนชื่อเอ่ยด้วยความเป็นห่วงเชียนเหวยคงไม่เกิดเรื่องอันใดขึ้นกระมังแม้ก่อนหน้านี้เขาจะทะเลาะกับเซียวเชียนเหวยแต่หลังจากมีเว่ยจวินมั่วความสัมพันธ์ของสองพี่น้องก็ไม่ได้ตึงเครียดเพียงนั้นแล้วเพียงแต่ไม่ได้บริสุทธิ์ใจก็เท่านั้นตั้งแต่เด็กจนโตความสัมพันธ์ของสองพี่น้องก็ธรรมดาแน่นอนว่าไม่อาจคาดหวังให้มีความชิดเชื้อขึ้นมา แต่อย่างไรก็เป็นน้องชายร่วมมารดาทั้งไม่อยากให้เสด็จพ่อและเสด็จแม่ต้องเสียใจเซียวเชียนชื่อก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เซียวเชียนจะย่งส่ายศีรษะส่งเสียงหยันในลำคอเอ่ยไม่รู้ว่าเขายุ่งอันใดทั้งวันมีค่าอันใดไม่ต้องเอ่ยถึงเสด็จพ่อจะคิดอย่างไรหากพี่ใหญ่คิดจะแต่ต้องเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปเกิดที่ไหนตั้งนานแล้ว เซียวเชียนชื่อถลึงตาให้น้องชายอย่างไม่พอใจเอ่ยเหลวไหลเสด็จพ่อยังอยู่นะ เซียวเชียนจะย่งเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเขาก็อาศัยเสด็จพ่อและเสด็จแม่อยู่มิใช่หรือเซียวเชียนจะย่งชื่นชอบสนามรบมาตั้งแต่เด็กนับถือผู้ที่แข็งแกร่งเขาไม่คิดว่าเซียวเชียนเหวยมีใจทะเยอทะยานนั้นเป็นเรื่องผิด แต่การทะเยอทะยานจนมองไม่ออกถึงความสามารถตนเองนั้นน่ารังเกียจนักหากเซียวเชียนเหวยต่อสู้กับเว่ยจวินมั่วด้วยความสามารถใกล้เคียงกันเขาก็ยินดีชมความสนุกไม่แน่เห็นแก่การมีมารดาคนเดียวกันเขาอาจจะช่วยเหลือสักหน่อยก็เป็นได้แต่ว่าตอนนี้เห็นชัดว่าเว่ยจวินมั่วไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำมีเซียวเชียนเหวยเพียงคนเดียวที่เอาแต่ทำนั่นทำนี่อยู่ตรงนั้นราวกับคนอื่นเป็นคนโง่ เซียวเชียนชื่อถอนหายใจส่ายศีรษะพลางเอ่ยช่างเถิดไปกันเถิด ความจริงบางทีหากเสด็จพ่อขึ้นครองบัลลังก์แล้วแต่งตั้งรัชทายาทเลยก็คงไม่มีเรื่องมากมายเพียงนี้กระมังเพียงแต่เวลานั้นต้องการแต่งตั้งบุตรชายที่เพิ่งรับกลับคืนมาขึ้นเป็นรัชทายาทคงไม่ใช่เรื่องง่าย ในห้องทรงพระอักษรฮ่องเต้ไทชูฟังรายงานจากหนานกงมั่วนิ่งเงียบไปเนิ่นนานใบหน้านิ่งราวกับผืนน้ำหนานกงมั่วนั่งอยู่ข้างเว่ยจวินมั่วหลุบตามองพื้นไม่เอ่ยสิ่งใดอีกเพียงเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่สืบได้ไปหนึ่งรอบไม่ได้ใส่ความคิดเห็นหรือมุมมองของตนลงไปสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ฮ่องเต้ไทชูต้องการหรืออยากจะฟัง เนิ่นนานก่อนจะได้ยินฮ่องเต้ไทชูถอนหายใจออกมาเอ่ยถาม ตระกูลจูและตระกูลลิ่นหรือ หนานกงมั่วเอ่ยเสียงเรียบนับตั้งแต่ปีก่อนตระกูลลิ่นและตระกูลจูมีเงินจำนวนมากเคลื่อนออกอยู่ตลอดเพคะ เพียงแต่ทิศทางของเงินไม่อาจสืบได้ชัดเจน วันนี้ลิ่นฉังเฟิงกลับจวนสกุลลิ่นถูกจอมยุทธในยุทธภพมากมายเข้ามาล้อมโจมตีหม่อมฉันให้คนนำตัวลิ่นฉังวินพี่น้องและลิ่นฮั่นกลับไปสอบสวนที่กองปัญจทิศคุ้มกันเมืองแล้ว แต่เงินจำนวนนี้เมื่อเทียบกับเงิน1 ล้านตำลึงทองแล้วเป็นเพียงเงินจำนวนน้อยระยะเวลาก็ไม่อาจเชื่อมโยงได้ลิ่นฉังเฟิงกำลังตรวจสอบบัญชีของกรมคลังรอตรวจสอบชัดเจนแล้วก็น่าจะรู้ถึงต้นสายปลายเหตุเพคะ ฮ่องเต้ไทชูโยนรายงานในมือไปบนโต๊ะอีกฝั่งเอ่ยอย่าเอ่ยสิ่งที่ไม่อาจจับต้องได้กับข้า คิดว่าเจ้าคงมีเป้าหมายในใจแล้วลองเอ่ยมาเถิด หนานกงม่วงเงียบไปชั่วครู่เอ่ยคิดว่าในใจของเสด็จพ่อเองก็มีคนในใจแล้วเพคะ ฮ่องเต้ไทชูส่งเสียงหยันเอ่ยด้วยรอยยิ้มเย็นข้ายังเดาว่าคนพวกนี้จะอดทนได้อีกไม่นานคงเก็บอาหารแทบไม่ไหวแล้วกระมังความจริงก็ไม่ได้คาดเดาได้ยากศัตรูที่มีความแค้นต่อฮ่องเต้ไทชูและเว่ยจวินมั่วมีมากมาย แต่คนที่มีความแค้นมากกระทั่งยอมจ่ายเงินจำนวนมหาศาลคงไม่ได้มีเพียงความแค้นง่ายๆอย่างแน่นอน หนานกงมั่วเอ่ยผู้อยู่เบื้องหลังสามารถจัดการทีหลังได้ ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของเสด็จพ่อ จอมยุทธในยุทธภพเหล่านั้นไม่มีทางทิ้งเงิน1 ล้านตำลึงทองเพียงเพราะผู้บงการอยู่เบื้องหลังถูกสังหารอย่างแน่นอนเพคะ ไทชูฮ่องเต้เอ่ยให้พวกเขารีบมาข้าเองก็อยากเห็นคนเหล่านี้มีความกล้าเพียงใดฮ่องเต้ไทชูหรี่ตาลงสีหน้าเต็มไปด้วยไอสังหารราชสำนักยังไม่มั่นคงก็วุ่นวายมากแล้วคนในยุทธภพยังวิ่งเข้ามาร่วมด้วยอีกจินตนาการได้เลยว่าหากฮ่องเต้ไทชูได้ลงมือยุทธภพจะมีการนองเลือดเพียงใด หนานกงมั่วหันไปมองเว่ยจวินมั่วเว่ยจวินมั่วพยักหน้าเบาๆบ่งบอกว่าไม่ต้องกังวลหนานกงมั่วครุ่นคิดจึงวางใจขึ้นมามีเว่ยจวินมั่วอยู่ความปลอดภัยของฮ่องเต้ไทชุกงอไม่ต้องเป็นกังวลนักอย่างไรกองทัพทหารหลายแสนนายทั้งนอกและในเมืองจินหลิงใช่ว่าจะไม่มีความสามารถยังมีเว่ยจวินมั่วและยอดฝีมือกลุ่มใหญ่ความยากในการปลงพระชนฮ่องเต้ไทชูคงไม่น้อยไปกว่าการจับกุมผู้คนทั่วทั้งจินหลิง เมื่อคิดเช่นนี้สีหน้าของหนานกงมั่วก็ผ่อนคลายลงไปมาก เอ่ยข่าวที่ปล่อยออกไปก่อนหน้านี้มีคนออกไปจากจินหลิงไม่น้อยแล้ว เพียงแต่คนที่เหลืออยู่เกรงว่าคงไม่ธรรมดา เสด็จพ่อยังต้องระวังตัวนะเพคะ ฮ่องเต้ไทชูพยักหน้าด้วยสีหน้าอ่อนลงเอ่ยข้ารู้จะทำอันใดพวกเจ้าทำได้เต็มที่นับตั้งแต่ตอนนี้การรักษาความปลอดภัยในจินหลิงและการบัญชาการทหารก็ยกให้เป็นหน้าที่ของพวกเจ้าไปเถิด รู้ว่าฮ่องเต้ไทชูอารมณ์ไม่ดีพวกหนานกงมั่วทั้งสองก็ไม่อยู่นานลุกขึ้นกล่าวลายังเดินไม่ทันถึงประตูพลันได้ยินเสียงฮ่องเต้ไทชูด้านหลังดังขึ้นฝั่งเชียนเหวย หนานกงมั่วหันกลับไปเอ่ยตอบเสียงเบาเสด็จพ่อวางใจเพคะเรื่องนี้คงไม่เกี่ยวกับเชียนเหวย แม้สีหน้าของฮ่องเต้ไทชูไม่มีความเปลี่ยนแปลงแต่หนานกงมั่วเห็นว่าสายตาของเขาผ่อนคลายลงไปมากแม้จะเป็นกษัตริย์อย่างฮ่องเต้ไทชูบุตรชายต้องการสังหารบิดาสำหรับเขาแล้วยังคงหนักหน่วงยากจะรับไหว เมื่อเดินออกมาจากห้องทรงพระอักษรหนานกงมั่วก็ไม่ได้ไปเข้าเฝ้าฮองเฮาเดินจูงมือเว่ยจวินมั่วออกจากวังหลวงไป เมื่อยามเดินออกจากวังพระอาทิตย์ได้ตกไปแล้วทิ้งไว้เพียงแสงรำไรที่ยังเหลืออยู่ทั้งนอกและในจีนหลิงต่างถูกตกแต่งใหม่ทั้งหมดโคมไฟหลากสีสัน ดูเหมือนสถานการณ์สงบสุขและสนุกสนานคนที่ไม่รู้เบื้องลึกดูไม่ออกถึงพายุที่ซ่อนอยู่ใต้ความเงียบสงบแม้เพียงนิด กลับกันเถิดเว่ยจวินมั่วก้มมองลงมาเอ่ยเสียงเบา หนานกงมั่วยิ้มหวานพยักหน้าพลางเอ่ยได้ เซียวเชียนเหวยกลับมาถึงจวนก็ตรงไปเรือนของจูชูอวีในห้องหนังสือจูชูอวีกำลังเขียนตัวอักษรด้วยความเงียบสงบนิ้วมือเรียวสวยตวัดพู่กันเขียนอักษรลงบนกระดาษทีละตัวมองกระดาษที่ถูกเขียนจนใกล้เสร็จแล้วมุมปากของจูชูอวียกยิ้มบางขึ้นมา เสียงฝีเท้าเร่งรีบใกล้เข้ามา จากนั้นตามมาด้วยเสียงประตูที่ถูกถีบเปิดออกเสียงดังประตูห้องหนังสือที่เดิมปิดสนิทถูกถีบเปิดออกในคราเดียวจูชูอวีตกใจจนตวัดพู่กันโดยไม่ตั้งใจสีหน้าเปลี่ยนไปทันใดผลของการลำบากลำบนมาหลายวันล่มสลายไปในพริบตา ท่านอ๋องพระองค์จูชูอวีเอ่ยอย่างไม่พอใจนักพระองค์รู้หรือไม่ว่าหม่อมฉัน เซียวเชียนเหวยเอ่ยขัดนางขึ้นมาด้วยความหงุดหงิดข้าไม่อยากรู้ว่าเจ้ากำลังทำอันใดอยู่จูชูอวีตระกูลจูของเจ้าสร้างความวุ่นวายให้ข้ายังไม่พออีกหรือ จูชูอวีได้ยินเช่นนั้นกระบอกตาพลันแดงก่ำท่านอ๋องหมายความเยี่ยงไรเพคะ เรื่องใดที่เรียกว่าตระกูลจูของหม่อมฉันไปสร้างความเดือดร้อนให้พระองค์แม้ไม่ได้มีความรู้สึกรักใคร่ต่อเซียวเชียนเหวยนัก แต่เมื่อได้ยินคำนี้จูชูอวีก็อดผิดหวังขึ้นมาไม่ได้ตระกูลจูอาศัยเซียวเชียนเหวยค่อยๆฟื้นตัวกลับมานั้นไม่ผิด แต่ขณะเดียวกันตระกูลจูเองก็ช่วยเหลือเซียวเชียนเหวยอย่างถึงที่สุดตระกูลเซี่ยตระกูลฉินไม่สนใจใยดีต่อการชักชวนเข้าร่วมของเซียวเชียนเหวยลับหลังแล้วมีคนลอบหัวเราะเยาะข่าวมากเพียงใดไม่ใช่ตระกูลจูหรือที่ออกหน้าติดต่อกับผู้มีอำนาจในจินหลิง ยามนี้เกิดเรื่องกลับผลักมาที่พวกเขาอย่างนั้นหรือ จูชูอวีสูดหายใจเข้าลึกเอ่ยถามเสียงเข้มท่านอ๋องโมโหเพียงนี้ยังไม่ทันบอกเลยว่าเกิดเรื่องอันใดขึ้นแล้วเพคะ เซียวเชียนเหวยเอ่ยด้วยความโกรธเจ้าอยู่ที่จวนแม้แต่เรื่องสำคัญเพียงนี้ยังไม่รู้อีกหรือตระกูลลิ่นถูกคนของกองปัญจทิศคุ้มการเมืองจับตัวไปแล้ว จูชูอวีชะงักไม่อาจตั้งสติได้ชั่วขณะตระกูลลิ่นหรือเพคะกองปัญจทิศคุ้มการเมืองอย่างนั้นหรือยายหนานกงชวีต้องจับคนตระกูลลิ่นเล่าเพคะแล้วเกี่ยวอันใดกับตระกูลจูเล่า เซียวเชียนเหวยค่อยๆสงบลงส่งเสียงหยันในลำคอเอ่ย เจ้าคิดว่าอย่างไรเล่า ยามนี้หนานกงชวีกำลังสืบเรื่องใดเจ้าไม่รู้หรือจูชูอวีสูดหายใจอย่างอดไม่ได้เอ่ยท่านอ๋องจะบอกว่าการลอบสังหารเมื่อคืนเกี่ยวข้องกับตระกูลลิ่นอย่างนั้นหรือเพคะจะเป็นไปได้เยี่ยงไร อีกทั้งต่อให้เกี่ยวข้องกับตระกูลลิ่น แล้วเกี่ยวอันใดกับตระกูลจูเล่า เซียวเชียนเหวยมองพิจารณาจูชูอวีเจ้าไม่รู้จริงหรือ จูชูอวีโกรธจนกระทืบเท้าท่านอ๋องต่อให้หม่อมฉันโง่เขลาเพียงใดก็ไม่มีทางไปลอบปลงพระชนเสด็จพ่อในยามนี้นะเพคะ หากเสด็จพ่อเป็นอันใดไปในยามนี้แล้วจะมีประโยชน์อันใดกับเราเล่า ยามนี้ในราชสำนักมีคนสนับสนุนเซียวเชียนเหวยค่อนข้างเยอะไม่ผิด แต่เซียวเชียนเหวยไม่ใช่โอรสองค์โตและไม่ใช่คนที่มีความสามารถโดดเด่นที่สุดอำนาจทางการทหารในจีนหลิงส่วนใหญ่ล้วนอยู่ในมือเว่ยจวินมั่วเฉินอวีและเซวีเจินแม้ไม่ได้สนับสนุนเว่ยจวินมั่ว ทว่าเห็นได้ชัดเจนว่ารู้สึกดีต่อเว่ยจวินมั่วมากกว่าเพียงเกิดเรื่องอันใดขึ้นกับฮ่องเต้ไทชูต่อให้คนทั้งราชสำนักสนับสนุนเซียวเชียนเหวยก็ไม่มีประโยชน์ยามสงบขุนนางฝ่ายบู๊รับมือยากกว่าฝ่ายบุญนั้นเป็นความจริง แต่เมื่อเกิดความวุ่นวายขึ้นมาขุนนางฝ่ายบุญเป็นขโยงก็ไม่มีประโยชน์เท่าแม่ทัพที่มีอำนาจทหารอยู่ในมือเพียงคนเดียวได้โอกาสชนะของพวกเขาแทบไม่มีเลย เช่นนั้นเกิดอันใดขึ้นเซียวเชียนเหวยขมวดคิ้วเอ่ยเสียงเข้มเขายังไม่ได้บ้าถึงขั้นอยากสังหารบิดาของตนหากไม่ใช่ฝีมือของจูชูอวีเช่นนั้นเกิดอันใดขึ้นกันเล่า จูชูอวีลังเลชั่วครู่เอ่ยถามเป็นไปได้หรือไม่ว่าจวนชูอ๋องจะลงมือกับเสด็จพ่อ ดังนั้นจึงวางแผนยัดความผิดให้ผู้อื่นใหญ่ตระกูลลิ่นจึงถูกควบคุมตัวมีเพียงกองปัญจทิศคุ้มกันเมืองที่รู้ อีกทั้งผู้นำตระกูลใหญ่อย่างตระกูลลิ่นยังถูกจับตัวไปยังกองปัญจทิศคุ้มการเมืองด้วยก่อนเกิดเรื่องยังไม่มีข่าวคราวใดๆด้วยซ้ำไม่เอ่ยไม่ได้ว่าครั้งนี้กองปัญจทิศคุ้มการเมืองดูมีลับลมคมใน เซียวเชียนเหวยมีท่าทีลังเลเนิ่นนานก่อนจะส่ายศีรษะเอ่ยหากคิดใส่ร้ายก็ไม่ควรลงมือกับตระกูลลิ่นถึงจะถูกแม้ลิ่นฉังอวินสองพี่น้องจะเข้าร่วมกับพวกเขาแต่ว่าตระกูลลิ่นนั้นยังมีความสัมพันธ์ห่างไกลจากจวนเจิ้งอ๋องเพียงพึ่งพิงตระกูลจูเท่านั้น หากเว่ยจวินมั่วจะลงมือกับเขาไม่มีเหตุผลที่จะไม่ลงมือกับตระกูลจูโดยตรงแต่กลับไปลงมือกับตระกูลลิ่นที่ห่างไกลออกไป อีกทั้งยังมีลิ่นฉังเฟิงอยู่ไม่ว่าอย่างไรเว่ยจวินมั่วและหนานกงมั่วก็ต้องไว้หน้าเขาสักนิดถึงจะถูก จูชูอวีเอ่ยท่านอ๋องใจเย็นลงสักนิดเพกเรื่องใหญ่เพียงนี้ไม่มีทางที่จะไม่มีข่าวเลยหม่อมฉันจะกลับตระกูลจูไปสักครั้งถามพวกเขาดูว่าเกิดอันใดขึ้นกันแน่ เซียวเชียนเหวยพยักหน้าเบาๆยามนี้คงต้องเป็นเช่นนี้ จูชูอวีมองไปยังคัมภีร์บนโต๊ะด้วยความเสียดายถอนหายใจพลางเอ่ยเดิมทีอยากเขียนคัมภีร์แทนท่านอ๋องด้วยตนเองนี่เป็นเล่มสุดท้ายแล้วน่าเสียดายที่พังไปแล้ว เซียวเชียนเหวยกำลังกระวนกระวายใจโบกมือเอ่ยของขวัญจัดเตรียมไว้แล้วคัมภีร์ก็ไม่ได้จะหายไปไหนเจ้ารีบไปก่อนดีกว่า จูชูอวีพยักหน้าคงต้องเป็นเช่นนั้นเพคะ เซียวเชียนเหวยหมุนตัวเดินออกไปข้างนอกจูชูอวีรีบเอ่ยถามท่านอ๋องจะออกไปข้างนอกหรือเพคะ เซียวเชียนเหวยเลิกคิ้วเอ่ยข้าจะไปดูว่ามีข่าวคราวอันใดหรือไม่ จูชูอวีนึกถึงเหล่าพระชายารองในจวนรู้สึกเจ็บใจขึ้นมาทว่ายามนี้ไม่ได้สนใจอันใดมากเพียงพยักหน้าเอ่ย เช่นนั้นท่านอ๋องรีบไปเถิดเพคะ คุณหนูรอเซียวเชียนเหวยเดินออกไปจูเอ๋อจึงเดินเข้ามาเอ่ยอย่างนอบน้อม จูชูอวิเอ่ยถามเสียงเข้มช่วงนี้ตระกูลจูมีข่าวอันใดหรือไม่ จูเอ๋อส่ายศีรษะเอ่ยอย่างฉงนไม่มีนะเจ้ากะหลายวันมานี้ตระกูลจูกำลังยุ่งจัดเตรียมของขวัญวันพระบรมราชสมภพแก่ฝ่าบาท อีกทั้งคนตระกูลลิ่นผู้นั้นทำให้ฮูหยินไม่พอใจจนต้องหนีกลับบ้านไปแล้วเจ้ากะจูชูอวิขมวดคิ้วข้าไม่ได้ถามถึงเรื่องนี้ ช่วงนี้ตระกูลจูและตระกูลลิ่นมีความเคลื่อนไหวอันใด จูเอ๋อยิ้มเอ่ยช่วงนี้คุณชายใหญ่ดูสนิทสนมกับสองพี่น้องตระกูลลิ่นสักหน่อยเจ้ากะเพียงแต่หากมีเรื่องใหญ่อันใด ใหญ่ไหนท่านจะไม่หารือกับคุณหนูและเจ้าคะหรือว่าท่านอ๋องเข้าใจผิดแล้วเจ้ากะ จูชูอวิถอนหายใจเอ่ยหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น เจ้าเตรียมตัวสักหน่อยพวกเราจะกลับตระกูลจู จูเอ๋อพยักหน้าเจ้ากะบ่าวจะไปเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ จูชูอวิเอนหลังอยู่บนเก้าอี้มองห้องที่ว่างเปล่าชั่วครู่พลันตัวชาขึ้นมาในใจรู้สึกไม่สงบอย่างแปลกประหลาดราวกับมีเรื่องไม่ดีกำลังจะเกิดขึ้นแต่เมื่อไตร่ตรองดูให้ดีกลับไม่รู้ถึงที่มาที่ไป ทำได้เพียงนวดหัวคิ้วนั่งหลับตาอยู่บนเก้าอี้ หวังว่าไม่มีเรื่องอันใดจะดีที่สุด การลอบสังหารในงานเทศกาลชนเผ่าตระกูลลิ่นงานฉลองพระบรมราชสมภพในวันพรุ่งนี้มีเรื่องอันใดกันแน่สีหน้าจูชูอวิเปลี่ยนไปทันใดรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้เอ่ยเสียงเข้มจูเอ๋อไม่ต้องสนใจแล้วรีบกลับตระกูลจูเดี๋ยวนี้ เจ้ากะคุณหนูจูเอ๋อที่กำลังเตรียมของอยู่ในห้องแม้ไม่เข้าใจแต่ก็โยนของทิ้งและรีบวิ่งออกมามองใบหน้างดงามเย็นชาของจูชูอวิที่กำลังเข้มขึ้น จูเอ๋อหัวใจสั่นไหวเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นจริงแล้วอย่างนั้นหรือ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ